สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนกันยายน 2566 นะคะ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไปมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนแล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค แล้วก็แจ้งนิดนึงนะคะ คิวดูดวงส่วนตัวเดือนกันยายนยังมีคิวว่างอยู่ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับลิซ่าก็สามารถจองคิวได้เลยนะคะ ก็จะเป็นส่วน week นี้จะว่างแค่วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็น week ถัดไป เสาร์อาทิตย์ก็จะยังคงมีอยู่ ใครสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามคิว สอบถามเวลาอะไรกับทางพี่น้ำปั่นได้เลย โอเคเนาะ มา โอ๊ย <coughs> ดูค่ะว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Three of Swords 3ดาบ Five of Pentacles 5เหรียญ Ace of Cups ค่ะ1ถ้วย Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า The Star ชาวธาตุน้ำหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ย เฮ้ย อาจจะเป็น feel แบบเสียอกเสียใจเหรอ ผิดหวังอะไรกับความรักความสัมพันธ์ไหม คุณอยู่ในช่วงของความแบบ เจ็บปวดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วบางทีตอนเนี้ยมันก็เป็น feel แบบว่า บอบช้ำอะ บอบช้ำโหยหาความรักความเมตตาชอบกลจากคนคนหนึ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณบางทีเนี่ย มันเริ่มรู้สึกของความแบบนึกถึงแล้วนะกับคนที่เคยทำให้เราเจ็บอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณรู้สึกว่าอยากให้คนคนนี้มีการ action อะไรบางอย่างกับคุณ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันได้มีการกลับมาพูดคุยกันใหม่ได้ไหมคือเขาอะไรวะคือคุณน่ะ เคยเสียใจอะไรกับคนคนนี้แหละ แต่พอไม่มีเขาเราก็ รู้สึกไม่โอเคเราก็รู้สึกว่า มันดูขาดหายไปแต่เราอยากให้คนคนนี้มีการ take action กลับมาพูดคุยกับเราแล้วมาเริ่มต้นความรักอะไรกับเราใหม่ คุณมันเป็น feel นี้นะคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมเมถุนกุม ธาตุดินมังกรประสบการณ์ ธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกและธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า อยากให้ความสัมพันธ์มันยังมีการกลับมาอยู่ต่อให้คนคนนี้จะทำให้เราเสียใจก็แล้วแต่ แต่คุณดูพร้อมที่จะให้อภัยเขาจังเลยเพราะว่าอะไรพอมันไม่มีเขามันก็เหมือนแบบมันดูขาดหายจริงๆ มันรู้สึกแบบ เสียใจจริงๆกูอีกแล้วแบบ <laughs> มึงก็ทำอะไรให้มันมากกว่านี้ได้ไหมแบบกูก็พร้อมจะรักมึงแต่มึงช่วยแบบ act อะไรกับกูมากกว่านี้ได้ปะอะไรเงี้ย คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงอะค่ะช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างมา Queen of Cups ราชินีถือถ้วย The Devil นะคะ Nine of Swords อัศวินถือดาบ The Magician Page of Swords เด็กถือดาบ ตัวตึงแหละมันน้ำมันโหนกบางทีชาวธาตุน้ำคุณมันก็ ใจดีไม่ไหวอะเรามันแม่พระแม่ใจอะไรมาก ที่ผ่านมาเขาก็รับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีคุณเป็นคนที่น่ารักอะไรของเขาแล้วแต่บางทีคนที่คุณคุยเนี่ยเขาจะมีความแบบ ยึดติดหรือบางทีเขาจะมีความแผนการหรือกลยุทธ์อะไรบางอย่างในการที่จะทำความสัมพันธ์ให้มันเป็นในแง่ของความวุ่นวายดีจังที่ผ่านมาเนี่ย Devil เกิดขึ้นคือถ้าไม่ใช่ว่าคนคนนี้ทำตัวให้ความสัมพันธ์ดูวุ่นวายไปเรื่อยไปเปื่อยหรือแบบว่าดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นที่คุณก็ ดีกับเขา แต่เขาก็อาจจะยังไม่ได้เคลียร์มากพอแต่ก็ใช้ให้เหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณก็ออกไปไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะ ไอ้สมมติว่าคุณคนนี้นะเขาจะมีความเอาแต่ใจ เอาแต่ใจก็อยากเอาคุณคือ Page of Swords คนคนนี้มีความสอดส่องหรือมีความแบบคอยดูคอยจับตาคุณอยู่เพราะเขาก็ดูแบบอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ให้มันโอเคมากขึ้นโดยที่มันอาจจะอยู่ภายใต้ ความคิดความเห็นอะไรของเขาสักอย่างหนึ่ง หรือบางทีนะสถานการณ์เนี่ยก่อนหน้านี้มันเกิด Devil ค่ะมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่ารักหรอกค่ะแต่บางทีคนคนนี้เขาก็อยากให้คุณยังอยู่กับเขาอยู่เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ เคลียร์ในเรื่องของความรู้สึก มันไม่มีใครที่จะอ่อนโยนและน่ารักอะไรได้เท่ากับคุณเขาก็เลยมีการคอยสังเกตอะไรตัวคุณอยู่ด้วยต่อให้ความสัมพันธ์มันจะเกิดความเจ็บปวดอะไรกันก็แล้ว ดูสิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนกันยายน 66 เป็นไง The Magician Five of Swords 5 ดาบ Seven of Cups 7 ถ้วย Four of Wands 4 ไม้เท้าแล้วก็ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า บางทีความเจ็บปวดรวดร้าวอะไรบางอย่างนะมันเกิดความแบบ เสียอกเสียใจมาที่จากที่ผ่านมาบางทีเราอาจจะแบบไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงสถานการณ์มันอาจจะเป็นอะไรที่จับต้องได้ยากนะตอนนี้คุณก็ยังคงเสียใจจากการที่มันมีการเดินจากไปของคุณกับเขาแหละ แต่คือเดือนกันยายนในสายแค่รู้สึกว่าตัวคุณเองก็จะกลับกลายเป็น Magician ด้วยเช่นกัน บางทีมันเหมือนมันเจ็บมาจนแบบว่า มันเจ็บจนมันต้องสตรองขึ้นหรือว่าบางที ความเจ็บเนี้ยมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นเนื่องจากมันจะมีคนที่มีการ take action อะไรกับคุณมากขึ้นหลังจากที่เขาเองก็ดูแบบเหมือนยังไม่เลือกหรอหรือบางทีอะคุณดีกับเขาก็จริงนะแต่บางทีเขาก็ยังไม่รับความรักจากคุณขนาดนั้นเขาก็ยังมองว่าสิ่งที่เขามีคือเขาก็ยังสามารถที่จะเลือกได้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีพอมันเกิดการสูญเสียอะไรคุณไปอะจริงๆตัวเขาเองก็เสียดายคุณ มันจะเกิดการมีความแบบเข้าหาอะไรมากขึ้นมันจะมีความแบบพูดคุยอะไรเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์อะไรที่มั่นคงมากขึ้นระหว่างคนคนนี้ที่ก่อนนั้นเนี่ยเขาดูโลเลเขาดูยังไม่เลือกคุณ โอเค สถานการณ์ความรักของคนที่ชาวธาตุ น้ำนึกถึง ในช่วงเดือนกันยายน 66เป็นไงมา Ten of Wands 10 ไม้เท้า The Emperor The Judgment ค่ะ The Strength Ace of Wands นะคะ 8 ไม้เท้า เอาจริงๆนะ ตัวคนที่คุณคุยอ่ะ จะรู้สึกว่าเขาอ่ะจะมีความ มีอีโก้เยอะค่ะ หรือบางทีเขาก็มีความมั่นใจว่าตัวเขาเองก็ เขาก็อยู่ได้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรการที่จะไม่มีคุณอ่ะ แต่สถานการณ์ต่างๆของคนนี้มันอยู่ในช่วงความยากลำบาก แต่พยายามทรงตัวไม่เป็นไรอ่ะ ไอ้สบอกแบบนี้นะ คือ เพราะความดื้อด้านหรือความแตกต่างอะไรระหว่างคุณกับเขา และความเสียตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นี่ก็มี สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนกันยายน 66 นะจะแค่รู้สึกว่า จากที่มันมีความแบบดื้อดึงในความสัมพันธ์ จากที่มันมีความแบบ พร้อมจะงัดหรือบางทีแบบความถือเนื้อถือตัวความแบบเอาชนะอะไรกัน บางสิ่งบางอย่างมันจะเกิดความเหนื่อยอ่ะ บางทีก็เก๊กจนเหนื่อยค่ะ บางทีก็ฟอร์มจนเหนื่อย ทั้งๆที่ตัวเองก็แบกความสัมพันธ์อะไรนี้ไว้เช่นกัน คือทำตัวเหมือนไม่เป็นไรนะ แต่จริงๆยังแบกความรู้สึกอะไรไว้นะแต่เขารู้สึกว่าเพราะความฝืน ความที่เขาไม่คิดจะทำอะไร ความที่เขาจะงัดอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันดูไม่อยากยอมหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันจะเกิดการแบบ เหมือนรับรู้อะไรมากขึ้น หรือบางทีมันเป็นอารมณ์ของความเปลี่ยนแปลงอะแบบว่าถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าต้องโผล่มา ต้องทำมัน ต้องไปต่อกับมัน แปดไม้เท้าเกิดขึ้นในจากเขาว่าคนคนนี้อาจจะมีการสื่อสารอะไรกับคุณด้วย หลังจากที่เขาว่านิ่งๆ แต่การนิ่งของเขาเป็นการนิ่งที่เหนื่อย เพราะเขาเองก็ไม่ได้ปล่อยในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาว่าชอบฝืนอะเหมือนฝืนแบบว่า ไม่คุยก็ไม่ต้องคุย ไม่อยากอะไรก็ไม่ต้อง แต่ก็คือสังเกตคุณอยู่ แต่พอมันเหมือนความทรมานจิตใจที่แบบว่า อยากจะคุยแต่ไม่คุยอะไรเงี้ย มันจะถึงจังหวะที่มันจะต้องได้คุยกันแล้วแหละ เพราะมันฝืนไม่ได้ต่อไปมันเหนื่อย เหนื่อยที่จะไม่อยากคุยอะทั้งนั้นที่อยากคุยเข้าใจฟีลไหม ดูสิ <coughs> คนที่คุณคุยนึกถึงนะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษหรือมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติเลยก็ได้นะคะ ให้บอกแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมา Three of Swords สามดาบ The World ค่ะ Two of Wands สองไม้เท้า To Love Wait for the one ค่ะ The River of No Return If in the near future นะคะ remain positive แล้วก็ the situation will improve โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะกับชาวกองธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็คือบางทีสถานการณ์เนี่ยมันเกิดความเสียใจเกิดความบอบช้ำจากความไม่ได้ดังใจ คุณเองก็เจ็บปวดกับพฤติกรรมของเขาบางอย่างจริงแหละ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย ระยะทางมันก็ไกลกันด้วย หรือบางทีมันเป็น feel มันว่ารอคอยความสัมพันธ์แต่คุณก็รู้สึกว่า มันไม่น่าจะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแล้วมารู้สึกดีอะไรกันได้ขนาดนั้นหรอก แต่ไพ่อยากจะบอกว่าสถานการณ์ต่างๆ มันก็กำลังจะดีขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้ ไม่อยากให้คุณต้องคิดมากกังวลจิตกังวลใจอะไรเยอะ Remain positive คิดอะไรมองอะไรในแง่บวกนิดนึง เพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวคนคนนี้เองก็มีการเฝ้ารอที่อยากจะได้กลับมาพูดคุยหรือมาพบปะ หรือมาสื่อสารสานความสัมพันธ์อะไรกับคุณ พอหลังจากที่มันเกิดความเจ็บปวดให้สาวก็มองว่าตัวเขาเองก็มีความเจ็บปวดกับความสัมพันธ์เหมือนกัน คุณไม่ได้เสียใจคนเดียวหรอกค่ะ คนคนนี้ก็เสียใจด้วยแต่เขาจะฟอร์มแค่ไหนนะ แต่ in the near future ค่ะ true love บังเกิดแหละคือ มันไม่มีใครที่จะเป็นรักแท้ของเขาได้เท่าคุณหรอก หรือเขาเองก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาที่คุณทำให้นี่มันคือรักแท้ที่ไม่มีใครที่จะสามารถทำได้อย่างคุณจริงอ่ะ มาดูว่าความจากเขาถึงชาวธาตุน้ำกันค่ะ ฉันไม่เคยลืมคุณเลย แม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าฉันลืมแล้วก็เถอะ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว คุณไม่ได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก ฉันเป็นคนเดิมเสมอคุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการที่เดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่ ตอนแรกมันมีการห่างเหินกันด้วยความไม่แคร์จริง คือแบบว่า เหมือนต่างคนต่างต่างไม่พอใจแล้วก็แบบว่าโอเค ไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเขาจะบอกนะว่า เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่าเขาลืมก็เถอะ ทุกวันเนี้ยที่นิ่งๆกันไปที่ทำตัวมีความสุขหาเหี่ยวอะไรไม่รู้แต่ภายในนี่ดูหนักหนาสาหัส เขาไม่เคยลืมคุณเลยถึงแม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาลืม เขาแค่ไม่ได้ต้องมาตะโกนนะแบบเขาคิดถึงคุณ ตอนนี้เขาไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักแล้วนะ โอเค ที่ผ่านมาไม่รู้คุณเจอเขาในสภาพไหนใน character ไหน แต่ตอนนี้เขาอยากจะบอกเขามีการเปลี่ยนไป เขาจะไม่ใช่คนเดิมที่แบบว่าคุณเคยรู้จักกับความที่แบบเอาแต่ใจกับความที่แบบว่า เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ยเขาไม่ใช่แบบนั้น แล้วเขาจะบอกว่าคุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก โอเค กรณีเนี้ยคุณกับเขาอาจจะมีการพูดคุยกันแบบว่าสังคมเดียวกัน หรือมีความเป็นเพื่อนอะไรกันมาก่อน ซึ่ง เขาไม่สามารถเป็นเพื่อนคุณได้ เพราะเขารักคุณไปแล้ว แล้วยังไง เขาก็บอกว่าเขาว่าเป็นคนเดิมเสมอนะ คุณคนเดียวนั่นแหละที่เปลี่ยนไป คุณคนเดียวที่ไม่ได้แบบสนใจ คุณคนเดียวที่แบบว่าทำให้ความสัมพันธ์มัน เป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่สนใจเขาด้วย เขาก็เสียใจ นู่นนี่นั่น แล้วเขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่เศร้าที่สุดที่เขาเคยทำก็คือการที่เดินจากคุณไปนั้นที่ยังรักคุณอยู่ อย่างที่บอกพอมีการทะเลาะหรือความไม่พอใจก็เลือกที่จะห่างเหินกันไป โดยลืมไปว่ายังรักกันอ่ะ ราศีและดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นดวงกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Virgo ราศีกันย์ Saturn ราศีมังกรพลูโตราศีพิจิกยูเรนัสราศีกุม เนปจูนราศีมีน กันย์มังกร พิจิก กุมมีน โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆจ้ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกองเป็นกำลังใจให้สาวด้วย ใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สายสาวขอบคุณมากๆเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย